你好，你叫什么名字
Fion。
ฟิยอนมาจากประเทศอะไรครับ
Fion 你是哪个国家的？
香港的，
香
香港。
ที่ฮ่องกงมีเรดบุ๊กไหม
香港有没有小红书？
有有有。
เคยดูช่องโบโลในเสี่ยวหงชูไหมครับ
你看过波哥肉在小红书吗？波哥肉，
是什么？没有没有
我们的小泰
没有
没有没有。
ที่ฮ่องกงขนมช็อกโกแลตอะไรอร่อยที่สุด
在香港哪个巧克力最好吃的？
巧克力的吗？
对，巧克
有 Kinder 吧，Kinder
力。
Kinder。
ที่ประเทศไทยมีขนมชื่อว่าโปโกโลอร่อยมาก
在泰国，波哥肉是最好吃的。
อาหารไทยที่ชอบที่สุดคืออาหารอะไรครับ
最喜欢吃的饭，喜欢什么？就是泰国菜，
嗯，打抛猪吧，
กะเพรา
กะเพรา
กะเพราอยากให้แนะนำอาหารฮ่องกงให้คนไทยหน่อยถ้าไปฮ่องกงเนี่ยจะต้องกินอาหารเมนูอะไร
กะ 介绍一下香港的菜，哪一个就是如果泰国人去香港的话。
烧腊吧。
เศร้าล่ะเริ่มยากแล้วโอเควันนี้มีขนมโปโกโลมาให้ด้วย
啊，谢谢谢谢谢谢，Thank you thank you.
เนี่ยบายเสีย